สวัสดีครับทุกคน ผม BoomTharis ครับ วันนี้เป็นวันที่ผมตื่นเต้นอีกหนึ่งวัน และเฝ้ารออีกหนึ่งวันนะฮะ เพราะว่าเราจะได้อยู่กับรถคันนี้ครับ นี่คือ nine eleven Carrera GTS คันใหม่ล่าสุดนะฮะ และเป็น nine eleven คันแรกของโลกนะ ที่ใช้เครื่องยนต์ Hybrid เชี่ย <laughs> โอ้โห โอ้โห เอาจริงๆนะทุกคนเทคโนโลยี Hybrid มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอก ถูกปะ รถยี่ห้ออื่นๆเขาก็ทำกัน แล้วจริงๆ Porsche ด้วยกันอ่ะนี่ก็ไม่ใช่รถรุ่นแรกของ Porsche ที่เป็นเครื่องยนต์ Hybrid แต่ว่าพอมันเป็น nine eleven อ่ะรถสปอร์ตสุดคลาสสิกอาจจะถือได้ว่าเป็นรถที่สำคัญที่สุดของแบรนด์ Porsche อ่ะซึ่งมันเป็นรถน้ำมันมาโดยตลอด การที่วันนี้เขาจะเปลี่ยนเป็น Hybrid แล้วอ่ะมันสร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการรถและคนชื่นชอบรถอย่างผมมาก และหลังจากที่ผมได้อยู่กับรถคันนี้มาทั้งวันแล้วเนี่ยนะ ผมบอกได้เลยว่าเขาทำได้ดีมากเลยว่ะทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นรถที่เหมาะกับคุณไหมนั้นน่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคำตอบกัน Alright.
Alright, whenever you're ready.
Okay. nine eleven GTS ครับผม โอ้โห ผมว่าผมพูดเรื่อง Hybrid ไว้ทีหลังแล้วกันนะ แต่ผมจะบอกว่า โอ้ ทันทีที่ขึ้นมาขับรถคันนี้นี่มันพิเศษว่ะทุกคน พิเศษจริง คือจะบอกว่าก่อนที่ผมจะขับคันนี้ ผมลอง Carrera ตัว base model มาก่อนใช่ป่ะ แล้วจะบอกว่าเอาแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะ มันแตกต่าง แตกต่างจริง การตอบสนองนี่ดีมากเลยอะทุกคน คือเอาจริงเราไม่ได้นึกถึงว่ามันเป็น Hybrid หรือเทอร์โบหรืออะไรเลยอะแค่รู้สึกว่าเหยียบลงไปปุ๊บอะมันแบบ response มันมาทันทีเลย ด้วยความที่มันเป็นเครื่อง สามจุดหก ลิตรเนี่ย มันทำให้อย่างแรกคือเสียงดีมากด้วย ตอนนี้คืออยู่ในโหมด Sport Plus Sport Exhaust คือเสียงแบบเวอร์จัดทุกคนแบบแล้วนี่คือมัน right from the factory นึกออกปะไม่ได้ modify ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ต้องไปแต่งท่ออะไรเพิ่มเลย คือแบบโอ้โหเสียงดีมากจริง ผมคิดว่าทุกคนที่ได้มีโอกาสขึ้นมาขับคันนี้นะ จะรู้สึกเหมือนกันว่าแบบ นี่คือ Hybrid กี่โมง <laughs> Hybrid กี่โมง มันความรู้สึกมันแบบมอเตอร์ไฟฟ้ามันมันมันยังไงคือมันเนียนมาก ถ้าเกิดไม่มีใครบอกว่านี่คือรถ Hybrid อะผมว่าแบบคนส่วนใหญ่บอกไม่ได้อะว่าว่ามันเป็น Hybrid เพราะว่ารถคันนี้มันไม่ได้มีโหมดแบบ อี วี driving ด้วยนะ มันจะเป็นแบบพอเครื่องยนต์มันติดอยู่ตลอดเวลา ไม่นับ start stop นะ คือพอเครื่องยนต์มันติดตลอดเวลา มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนรถสันดาปเลย ปกติเลย เทคโนโลยีของรถคันนี้มันเป็นเครื่องยนต์ สามจุดหก ลิตร flat six เป็น single turbo ใน สิบเอ็ด ปกติมันจะใช้ twin turbo กันหมดแล้ว เพื่อให้มีเทอร์โบในรอบต่ำตัวหนึ่งกับเทอร์โบในรอบสูงตัวหนึ่ง แต่ว่าคันนี้ใช้เป็นเทอร์โบตัวใหญ่ แล้วก็เป็น single turbo มักจะทำงานในรอบสูงนะครับ แต่ในรอบต่ำเนี่ยมันจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้มันแซนด์วิชอยู่ระหว่างตัวเครื่องกับตัวเกียร์ พี ดี เค แปด speed นะครับ แล้วมันจะให้ power output ประมาณสัก สี่สิบ กิโลวัตต์ แล้วก็แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เสริมเพิ่มเข้าไปจากตัวเครื่อง หก สูบที่ให้พละกำลังอยู่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้าอยู่แล้ว ซึ่งมันเอามอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ไปช่วยปั่น turbine ในช่วงรอบต่ำนะครับ ในจังหวะที่เราแบบ kick in ลงไปเนี่ย character ของความเป็นรถเทอร์โบเนี่ยมันจะต้องมี turbo lag ไม่มากก็น้อยใช่ไหม แต่คันนี้มันแทบไม่รู้สึกเลยนะ เพราะว่าไอตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะไปช่วยปั่น turbine ให้หมุนก่อน แล้วมันเลยทำให้กลายเป็นว่า แม้ว่าเราจะยังอยู่ในรอบต่ำไม่ได้สูงมากเนี่ยเทอร์โบมันเริ่มทำงานเลย มันเหมือนแบบ boost มันเต็มหลอดมาตั้งแต่แบบแรก ๆ เลยอ่ะ มันกลายเป็นว่ามันมาแก้ปัญหาความที่แบบรถเทอร์โบส่วนใหญ่ response มันจะต้องมี lag แต่ว่าอันนี้มันไม่ มันแทบไม่รู้สึก แล้วในขณะเดียวกันมันก็ได้เรื่องของ efficiency ด้วย ได้ความแรงด้วยนะครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อ อย่างที่บอกเลย Hybrid กี่โมง แล้วมันเลยทำให้ Carrera GTS คันนี้มีพละกำลังสูงมากกว่า จี ที สาม ซะอีกนะ คือ จี ที สาม มันประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย นิดๆอะแต่คันนี้มัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งมัน โอ้โห แรงเหลือเฟือโอ้แล้วฟังเสียงเครื่องดิ สุดยอด สุดยอด ยอดจริง ทีนี้บางคนยังงงว่า เอ๊ะ แล้วมอเตอร์ไฟฟ้ามันไปปั่น turbine ได้ยังไงวะพี่บูม คือผมลืมบอกไปว่าเทอร์โบที่มันอยู่ในเครื่องของรถคันนี้มันเป็น e-turbo ข้างในมันจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่ง มันมันต้องได้รับการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่อ่ะ แล้วก็มันจะ spool up the turbo ด้วยไฟฟ้า ซึ่ง Porsche อ่ะเขาใช้เทคนิคนี้กับรถ Hybrid ของเขาอ่ะไม่ใช่เพื่อ efficiency แต่อย่างใดนะ แต่มันคือเรื่องของ performance ล้วนๆ I don't care about efficiency อ่ะ แต่ว่าจะทำยังไงให้ nine eleven คันนี้มันเป็น nine eleven ที่ยังคง character แบบเดิม และจริงๆต้องใช้คำว่าเหนือกว่าเดิม จะทำยังไงให้มันเหนือกว่าเดิม ประหยัดมากขึ้น แล้วก็ emission ตาม regulation ของของยุโรปหรือของหลาย ๆ ประเทศมากขึ้นนะ คือทำยังไงให้ยังสามารถขายรถคันนี้ได้อยู่อะว่าง่าย ๆ นะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาทำนี่มันสุดยอดจริงนะเครื่องยนต์ของรถคันนี้สุดยอดจริง ถ้าผมจะลอง shift down ลงอีกสักทีหนึ่งนะ ตอนนี้อยู่ประมาณเกียร์สี่นะ เนี่ยเกียร์สองแล้วป่ะ โห คือ power มันมันทันทีที่เท้าแตะลงไปในแป้นคันเร่ง มันก็คือมามาเลย พร้อมพร้อมแล้ว จะไปยังคนขับอ่ะ จะไปยังกูจะไปแล้ว <laughs> สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดในเรื่องต่อไปเนี่ย คือเรื่องช่วงล่าง คือไอตัว จี ที เอส เนี่ยเขาจะให้ตัว Porsche พี เอ เอส เอ็ม เนี่ยมาเป็น standard รถเนี่ยจะเตี้ยลง สิบ มิลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้เลี้ยวล้อหลังมาเป็น standard เลย เอาความรู้สึกของของช่วงล่างเนี่ย ผมว่ามันแข็งขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะ สังเกตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมเพิ่งลงจาก Carrera ตัวธรรมดามา แล้วก็มาขึ้นคันนี้ แล้วมารู้สึกเลยว่าโห bump เดิมที่เพิ่งขับรถผ่านมาเมื่อกี้มันตึงตังเลยมันเด้งขึ้นเลย ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าน้ำหนักของตัวรถที่มันเพิ่มขึ้นด้วย เขาก็จะต้องแบบชดเชยตัวค่าสปริงเนี่ยให้มันแข็งขึ้น เพื่อให้มันเอาอยู่มากขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับการขับบนถนนคดเคี้ยวที่เป็นถนนภูเขาเมื่อกี้ ผมรู้สึกว่า dynamic มันไม่ได้ต่างมากนะ ถ้าเอาแค่ความเร็วประมาณนั้น คือถ้าจะเอาให้ความเร็วมันแตกต่างจริงๆอ่ะ ผมว่ามันจะต้องขับแบบที่ high speed แหละ อาจจะต้องอยู่ใน track หรืออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมีอีกหนึ่ง option ที่ Carrera GTS เนี้ยสามารถติ๊กเพิ่มได้ เขาเรียกว่า พี ดี ซี ซี Porsche Dynamic Chassis Control ภาษาของแบรนด์อื่นเขาอาจจะเรียกว่า Electronic Anti Roll Bar นะครับ ก็คือก็คือยิ่งพูดยิ่งงงนะ <laughs> เอาง่ายๆก็คือเหล็กกันโค้งอะแต่เป็นไฟฟ้ามันจะทำให้รถคันนี้เวลาเราเข้าโค้งหรืออะไรแบบนี้มันแฟลตมากขึ้น รถมันจะแบบว่า stable มากขึ้น ยังรู้สึกว่าแบบตัวรถมันขนานไปกับพื้นถนนไม่เทไปตามถนนอะไรเงี้ยซึ่งคันที่เป็นรถ test คันนี้เขาไม่ได้ใส่ option นั้นมา มันเป็น option ราคาประมาณประมาณสักห้าแสนมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าใครจะซื้อ จี ที เอส ใส่เหอะ มันเป็น nine eleven ไม่กี่คันที่เราสามารถติ๊ก option นั้นได้ มันไม่ใช่ทุกคันนะที่ทำได้ ส่วนตอนนี้ผมขับลงจากภูเขามาแล้วเนี่ย อยู่ใน City Driving วิ่งบนถนนปกติเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับ Carrera ปกติไม่ได้รู้สึกต่างกันมาก แต่ต่างกันตรงที่มันแข็งขึ้นนี่แหละนะ ซึ่งกลายเป็นว่าถ้าเป็นแบบใครจะซื้อ เก้าหนึ่งหนึ่ง มาขับในชีวิตประจำวันอ่ะ ผมว่าช่วงล่างของตัว base model อ่ะ ขับสบายกว่านะ นุ่มกว่ามาก แล้วเมื่อกี้ผม mention เรื่องน้ำหนักใช่ปะหลายหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าแบบพอมันเป็น Hybrid ปุ๊บอะมันหนักขึ้นเยอะไหม เพราะว่าหลายหลายคนที่ไม่ชอบรถ Hybrid จะกังวลเรื่องนี้ แต่จริงๆต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับ GTS รุ่นก่อนเนี่ยน้ำหนักของคันนี้เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ กิโล แต่ว่าเป็น ห้าสิบ กิโลที่มันรวมหมดแล้วนะ มีแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดเก้า กิโลวัตต์อาว มีมอเตอร์ไฟฟ้า eTurbo สายไฟอะไรต่างๆ อุปกรณ์เพิ่มมาอีกนิดๆหน่อยๆ ซึ่งการที่น้ำหนักมันเพิ่มมาได้แค่นี้มันแทบจะไม่รู้สึกเลย พูดตามตรงก็คือ GTS เนี่ยมันก็ไม่ใช่ nine eleven ที่เบาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว น้ำหนักแต่เดิมมันก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลอยู่แล้ว มันจะเพิ่มมาอีก ห้าสิบ กิโลเป็น หนึ่งพันหกร้อย กิโลอ่ะ ผมว่ามันแทบจะไม่ต่าง แต่ในขณะที่เราได้ power เพิ่มมาอีกประมาณแบบม้าอีก หกสิบ ตัวเนี่ย ผมว่ามันมัน offset กันกันเกินอ่ะ มันแบบว่ามัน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 กลายเป็นว่ารู้สึกว่ารถคันนี้มันมันแรงกว่าเดิมมาก เรามีเวลาอยู่กับรถคันนี้แวบหนึ่งนะ ดังนั้นผมอยากใช้เวลาช่วงนี้พาทัวร์รอบ รอบคันของมันสักนิดนึง เพราะว่า GTS เนี่ยก็จะมีอะไรบางอย่างที่ แตกต่างจาก Carrera ตัวปกติ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุด คือกันชนหน้าตรงนี้ครับ ซึ่งอันนี้เป็นดีไซน์ที่ Exclusive เฉพาะ GTS เท่านั้นนะ ที่มันจะมีเหมือนกับฟินด้านข้างตรงนี้ มันไม่ได้เป็นเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะ คือตัวเนี้ยมันสามารถเปิดปิดเพื่อเอาอากาศเข้าไประบายความร้อนตัวเบรกได้ มีฟังก์ชัน มีฟังก์ชัน แล้วก็แน่นอนถ้าเป็น GTS เนี่ยล้อจะได้เป็นล้อ Center Lock Wheel นะครับ สีเทาเข้มแบบนี้ ผมเข้าใจว่านี่คือสีเทาเข้มนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นสีดำอ่ะ มันจะเข้มกว่านี้อีก เราสามารถเอา option เบรกคาร์บอนเซรามิกได้ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เบรกคาลิเปอร์สีแดงนี่ก็คือเป็นเบรกปกติ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ที่เป็นสัญลักษณ์ GTS รถเลอะนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ไปเจอฝนมา คันนี้ไฟหน้าเป็นแบบปกตินะ อันนี้เป็นไฟหน้า standard แต่เราสามารถติ๊ก option ที่เป็น Matrix เอช ดี ได้ ซึ่งผมว่าอันนั้นสวยมากเลยนะ คือไอตัวโคมไฟอันใหญ่เนี่ยมันจะหายไป แล้วมันจะเป็นเส้นสี่เส้นเท่มากอะใช้แทนไฟหน้าไปเลย side profile ด้านข้างเนี่ยคือตัวขอบกระจกอะไรต่างๆ มันจะเป็นสีดำไม่ได้เป็น silver แบบตัวปกติ มาดูด้านท้ายบ้าง ผมชอบ look ของ เก้า เก้าเก้าสองจุดสอง นะ ตรงบริเวณไฟท้ายเนี่ย ผมว่ามันอัปเดตมาใหม่แล้วมันสวยดี อันดับแรกก็คือมันไม่ได้เป็นสีแดงแล้ว มันเป็นเส้นแบบสีขาวๆแบบนี้ เป็น clear โลโก้ Porsche มันก็จะแบบว่าออกมาเป็น ทรี ดี แบบนี้ เมื่อก่อนมันจะซ่อนอยู่ในชิ้นกระจกอีกชิ้นหนึ่งแต่ว่าตอนนี้คือมันจะออกมาเป็นตัวหนังสือชัดๆแบบนี้เลย ทำความสะอาดยากนิดนึง แต่ว่าผมว่ามันสวยขึ้น แล้วก็แน่นอนว่ามีแบช Carrera GTS อยู่ตรงนี้ ท่อไอเสียมันจะมารวมกันตรงกลางแบบใกล้ๆกันแบบนี้ ถ้าเป็น base model Carrera ปกติ มันจะอยู่ห่างกันมากกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ เราสามารถทำติ๊ก option ให้ไอตัวเส้นคิ้วตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นสีตามสีของตัวรถได้ด้วยนะ ซึ่งผมชอบมากกว่า ผมว่ามันเพิ่ม detail ให้มันแบบ accent มันดูเท่ดี หมดแล้วที่เหลือ ก็คือ ไนน์ อีเลฟเว่น ที่เหลือมันก็คือรถคันเดิมทุกคน หน้าตาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสัญลักษณ์สามตัว ยิ่งถ้าเกิดเราเข้ามาดู ข้างในนะฮะ เราจะยิ่งเห็นถึงความเหมือนเดิม <laughs> ของ จี ที เอส โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเป็น interior สีดำแบบนี้ คือแทบจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง มีอะไรบอกได้บ้าง คันนี้เป็น จี ที เอส Interior Package นะ มันจะมาพร้อมกับเบาะหนังที่ตรงกลางจะเป็น Racetec เป็น Alcantara แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุ Alcantara หมดเลย พวงมาลัยก็จะได้ Alcantara มาเป็นแบบ Standard แล้วก็มี trim คาร์บอนมาให้ด้วย หน้าจอฝั่งคนขับเป็นดิจิตอลล้วนแล้ว ไม่มีเข็มใดๆ fanboy Porsche ที่อยากได้เข็มก็คงจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ปุ่มสีแดง เอ่อ Sport Response ก็ให้มาแล้ว แต่จะบอกว่า เบาะเนี่ย เป็นเบาะ manual นะฮะ เบาะ manual คือไฟฟ้าไฟฟ้าแค่สี่ทิศทางก็คือเอนกับขึ้นลงนะ แต่เดินหน้าถอยหลังเป็น manual ซึ่งก็โอเคอะก็โอเคอะ <laughs> มันเป็นมันเป็นสไตล์ Porsche อยู่แล้ว แม้ว่าเขาจะขายรถเราราคา สิบแปด ล้าน เบาะมันก็ยังเป็น manual อยู่ คือที่เหลือมันเป็น Carrera หมดเลยอะทุกคนทุกอย่างมันเหมือนเดิมอะ ปุ่ม layout ต่างๆ นี่คือจะให้มันจะเว้นว่างมาทำไมเนี่ย <laughs> แต่ก็คือแบบ โอเค ดู clean สวย modern ตามแบบฉบับของ Porsche ยุคใหม่ มันสำคัญที่การขับขี่จริงๆ รถคันนี้ ถ้าได้ลองขับแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นรถคนละคันเลยนะฮะ ทีเนี้ยสุดท้ายผมว่าเราจะต้องมาคุยเรื่องของ ราคากันครับทุกคน ราคาของ ไนน์ อีเลฟเว่น จี ที เอส คันนี้ มันแพงกว่าเดิมมาก ใช้คำว่ามาก คือ จี ที เอส ตัวเดิมเนี่ยเขาขายอยู่ประมาณสัก สิบสี่ ล้านนะ สิบสี่ สิบห้า ล้าน เติมออปชั่นอีกก็แบบ สิบหก ล้านอะไรอย่างเงี้ย แต่คันเนี้ย เริ่มต้นที่ สิบเจ็ด ล้านแล้วนะ แล้วถ้าเกิดเป็น โฟร์ จี ที เอส เนี่ย สิบแปด ล้านนะ ยังไม่รวมออปชั่น ผมลองกดออปชั่นแล้ว ผมบวกไปอีก สาม ล้าน จบที่ ยี่สิบ ล้าน ซึ่ง nine eleven GTS ที่ไม่ใช่ตัวท็อป แล้วมัน ยี่สิบ ล้านอ่ะ คือมันรู้สึกว่าเอาเรื่องนะมันไม่ใช่ราคาที่คุณจะจ่ายเพื่อรถ daily use แล้วอะมันเป็นราคาที่คุณจะจ่ายเพื่อ weekend car เพื่อรถที่พิเศษไปเลยอะซึ่งในราคาเนี้ย ถามว่าคุณได้อะไรบ้าง เอาแบรนด์เยอรมันสามยี่ห้อเนี่ยนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย คุณได้รถ M ทุกรุ่นที่คุณอยากได้ Audi คุณได้ อาร์ เอส ทุกรุ่น Mercedes-Benz เนี่ย คือคุณได้จนถึง เอ เอ็ม จี จี ที นะ หรือว่า จี หกสิบสาม คุณก็ซื้อได้นึกออกปะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่รถคลาสเดียวกัน แต่ว่าราคามันใกล้กันนะแล้วมันทำให้รู้สึกว่า หู มันก็คิดเยอะเหมือนกันนะ ถ้าจะจ่ายเกือบ ยี่สิบ ล้านเพื่อ nine eleven คันหนึ่งอ่ะ คุณต้องใจรัก nine eleven จริงๆอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่มีคนทำนะ ผมคิดว่ามีแน่ๆ แล้วผมจะบอกว่า ราคาเนี้ยคู่แข่งคนที่สำคัญที่สุดของมันอ่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะ มันคือรถในแบรนด์ Porsche ด้วยกันเอง แต่เป็นรุ่นอื่น ผมเอาที่ สิบ สิบแปด สิบเก้า ล้านแล้วกันนะ แล้วคุณจะหารถ daily เนี่ย คุณได้ Panamera GTS นะ เครื่อง วี แปด Non Hybrid หรือถ้าเกิดคุณจะเอา Plug-in Hybrid คุณได้ Panamera Turbo เอส อี Hybrid นะ แล้วถ้าเกิดคุณจะเอาไฟฟ้าล้วนเลย คุณได้ Taycan Turbo จี ที พร้อม Weissach Package และตังเหลืออีกหลายล้าน <laughs> และในขณะเดียวกันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเกิดคุณอยากจะได้เป็นแบบ Weekend Car ขับเสาร์อาทิตย์อ่ะ คุณได้ Spyder อาร์ เอส นะ และคุณอาจจะได้ Cayman จี ที โฟร์ อาร์ เอส นะ พอมองตัวเลือกอื่นๆ มันก็รู้สึกว่า อืม คือคนที่จะอยากได้รถคันนี้จะต้องเป็นแบบคุณต้องอยากได้ nine eleven อ่ะ แล้วคุณจะเอา nine eleven เท่านั้น คุณไม่ได้อยากได้รุ่นอื่น และในขณะเดียวกันคือ คุณต้องการ performance car ด้วย และคุณก็ต้องการความ livable ด้วย ก็คือสามารถใช้เป็นได้ทั้ง track car weekend car daily car ทั้งหมดในคันเดียวกันแบบ complete total package อะและเหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องอยากลองเทคโนโลยีใหม่ของ Porsche ด้วยอะที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของเขาอะโดยที่ไม่ได้กังวลมากว่าการ maintenance หรือการซ่อมเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะพูดตามตรงผมว่ารถคันนี้มันมีชิ้นส่วน part ต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นมาใหม่เป็นครั้งแรกเพื่อรถคันนี้โดยเฉพาะอะเออไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่เทอร์โบใหม่ มอเตอร์ไฟฟ้าใหม่ สายไฟเบอร์ใหม่อะไรก็แล้วแต่มันมันเกิดขึ้นมากับคันนี้เป็นครั้งแรก ดังนั้นการ maintenance มันมันแบบมันมันมาพร้อมกันแน่นอน แต่อย่างไรก็ดี ถึงผมจะพูดมาทั้งหมดแบบเนี้ย ดูดูเหมือนว่าแบบเราจะไม่เชียร์ใช่ป่ะ แต่ผมอยากจะชื่นชม Porsche อย่างหนึ่ง เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เสียตัวตนของความเป็น ไนน์ อีเลฟเว่น ไปเลยอะ dynamic มันยังอยู่เหมือนเดิม character ในการขับคงเดิม และเผลอๆมันจะดีกว่าเดิมด้วย เพราะว่ามันมาพร้อมกับ powertrain ชุดใหม่ทำให้เครื่องยนต์มันแรงมาก และมันมีกำลังในทุกๆช่วงที่เราอยากจะกระทืบคันเร่งออกไป คือถ้า Porsche ไม่ได้บอกมาว่ารถคันนี้เป็น Hybrid ผมว่าผมตอบไม่ได้อะแบบให้หลับตาขับผมไม่รู้อะเออขนาดนั้นนะฮะ โอ้ จบเรียบร้อยสำหรับวันนี้ เป็นประสบการณ์ที่ พิเศษมากสำหรับ ไนน์ อีเลฟเว่น Carrera GTS นะฮะ คือผมจะบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับรถคันนี้ มันโคตรจะ Porsche เลยมันคือการเอางานวิศวกรรมขั้นสูงอะ มาลองแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยากๆอะหลายๆคนจะบอกว่า ไหน Hybrid มันมักจะน้ำหนักเยอะเหรอ Porsche บอกมาเดี๋ยวทำให้หรือว่าแบบใส่เทอร์โบเข้าไปแล้วมันจะมี lag time เยอะเหรอมาเดี๋ยวจัดให้ หรือถ้าเกิดแบบทำ ไนน์ อีเลฟเว่น เป็น Hybrid มันจะขับไม่ดีเหรอ กำหมัดเลยมาเดี๋ยว Porsche ทำให้ดู แล้วผมจะบอกว่าเขาก็ทำได้จริงๆคือใครบอกคุณ ไนน์ อีเลฟเว่น Hybrid ขับไม่ดีนะบอกให้เขามาเถียงกับผมเลยคือ ขับดีมากขับดีมากจริงๆ แต่ถ้าคุณจะซื้อผมก็จะบอกว่า คุณลอง ดูตัวเลือกให้รอบด้านก่อนหรือยัง ว่าราคาเนี้ยมัน make sense หรือเปล่านะฮะ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากขอบคุณ PorscheThailand นะฮะที่เชิญมารวมถึง Porsche Asia Pacific ด้วยนะครับที่จัดอีเวนต์นี้ขึ้นมาสำหรับตอนหน้าจะเป็นรถคันไหนฝากติดตามใน Channel BoomTharis แล้วกันวันนี้ขอลาไปก่อน บาย